สวัสดีจ้าสวัสดี ท่านที่หน้าตาดีและส่งยิ้มให้ เรายินดีที่ท่านมา ดูงานศึกษากันมากหลาย จะขอเล่าความเป็นมา โรงเรียนปลอดขยะเป็นอย่างไร โดยใช้หลัก 3C เชิญชวนน้องพี่ฟังหนูเล่าไว้ แต่แรกเริ่มประเดิมที่ปัญหาขยะนี้มันเรื่องใหญ่ คนในโรงเรียนมีหลายหลากขยะจึงมีมากเกิดมลพิษร้าย ครูนักเรียน คนในชุมชนทิ้งขยะเกลื่อนจนน่าเศร้าใจ น่าเศร้าใจ ผู้นำชุมชนคิดจนตาค้างต้องหาแนวทางกำจัดภัย มาแก้ไขที่ต้นเหตุ เท่าที่สังเกตพอสรุปได้ ว่าปัญหาขยะนั้นมาจากทุกอย่างที่เลิกใช้ น้องสโนเกิดแนวคิด ที่คุ้มค่านำขยะมาแล้วปรับใช้ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงทางอ้อมมีมากหลาย มาร่วมกันระดมพล วางวัตถุประสงค์3เป้าหมาย 1เพื่อสร้างความตระหนัก สอนให้รู้ค่าสิ่งแวดล้อมได้ 2เพื่อแก้ปัญหาการทิ้งขยะทุกสิ่งจัดการได้ 3เพื่อลดปริมาณขยะ ลดแยกแหลกนะจ๊ะ เพิ่มมูลค่าได้ กลุ่มเป้าหมาย700พอมี คือพวกเราน้องพี่สโนพิษก้าวไว้ เป้าหมายรองคือชุมชน 100 คนในตำบลและโรงเรียนเครือข่าย ดำเนินการใน2ปี แผนงานเรามี4แผนวางไว้ แผน1สร้างองค์ความรู้เป็นแคมเปญอยู่3กิจกรรมใหญ่ 1อบรม 2ศึกษาดูงาน 3รวมประสานประชาสัมพันธ์ให้ในชุมชนที่ใกล้เคียง ร้องส่งสำเนียงไพเราะจับใจ แผน2สร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเสริมแรงเปลี่ยนความคิดได้ เปลี่ยนความคิดได้ เช้งเปลี่ยนจากร้ายเป็นดีแผนงานเรามี5กิจกรรมใหญ่ 1ทิ้งขยะลงทางเพื่อคนข้างหลังไม่ลำบากใจ โรงเรียนสะอาดด้วยนะ ไม่มีขยะให้เกะกะวิสัย จริงด้วยสิจ๊ะเพื่อนจ๋า เราจัดหาถังขยะชุดใหม่ ช่วยแยกประเภทขยะช่วยลดภาระความวุ่นวาย พอแยกจริงแล้วก็ทำจริง พอจะเก็บหรือทิ้งมันก็ทำง่าย 2 4R รถใช้พลังงานแผนบูรณาการในวิชาเรียนได้ Reduce Reuse Recycle Repair ไม่เกิน 4R จำได้ ของใช้แล้วอย่าคิดว่าเก่าใช้แล้วกลับเอามาใช้ใหม่ นี่3วันสิ่งแวดล้อมเราทุกคนพร้อมพิทักษ์ไว้ ช่วยกันสร้างความตระหนักและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ นั่นสิสโนพาณิชย์โครงการเขาคิดเพิ่มรายได้ เขารับซื้อขยะด้วย เพลอเพลอนี่อาจรวยก็ว่าเป็นได้ โนนหาขยะแลกแต้มสะสมของแถมแก้วน้ำใบใหญ่ โดยแนวคิดอยากส่งเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มจากขยะได้ แผน3บริหารจัดการควบคุมประสาน control ได้ แยกเป็น3กิจกรรมพี่น้องรวมทำพัฒนาได้ 1เปลี่ยนขยะให้เป็นเงิน คุ้มค่าเหลือเกินสร้างสังคมได้ ให้โรงเรียนเราสะอาด แถมมีโอกาสสร้างรายได้ ขยะทุกสิ่งอย่างไม่ควรทิ้งขว้างนะจำไว้ ทั้งใบไม้เศษอาหารของเหลือในจานทำปุ๋ยหมักได้ สองปุ๋ยหมักชีวภาพนิยว่าบุญบาปช่วยลดรายจ่ายโยงไปถึงกิจกรรม3พืชผักเรางามและปลอดภัย เพราะน้ำหมักชีวภาพขยะอินทรีย์ทราบนำมาใช้ แผน4 control ติดตามประเมินผลถอดความถอดบทเรียนได้ สร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ทุกท่านมาดูมาศึกษาได้ ความยั่งยืนของโครงการสืบสานแนวทางกันต่อไป สมาชิกต่างช่วยกันจนถึงทุกวันด้วยแรงใจ เป็นโครงการใหญ่ในโรงเรียน คนมาเยี่ยมเยือนและก็มากหลาย สร้างเพจก่อตั้งชุมนุมสมาชิกเพิ่มพูนเราภูมิใจ และสิ่งดีที่ล้ำค่าคือแก้ปัญหาขยะได้ คุณธรรมที่ฝังลึก เกิดเป็นสำนึกเราปลื้มใจ ปลื้มใจเอ้ยปลื้มใจ ขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนให้งานสำเร็จยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่ท่านฟัง หากพวกหนูพลาดพลั้งต้องขออภัย ท่านมายินดียิ่ง ผิดพลาดท้วงติงพร้อมแก้ไข ยินดีก็ว่าต้อนรับ ท่านเดินทางกลับก็ขอให้ปลอดภัย หลวงพ่อเพชรดลบันดาล ให้ท่านสุขสำราญตลอดไป ไปแล้วอย่าไปลับ ไปแล้วให้ท่านกลับมากันใหม่ น้องสโนเรายินดี กล่าวต้อนรับอีกทีด้วยความเต็มใจเอชา เอชา ชา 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 น้อยแม่